ซี พี อาร์ ครบสองนาทีค่ะ
ขออนุญาตคลำชีพจรนะครับ คลำชีพจรได้นะครับ คนไข้ อาร์ โอ เอส ซี นะครับ อี เค จี เป็น sinus tach นะครับ เดี๋ยวขอประเมินตัว A B C ตามลำดับนะครับ ขออนุญาตฟังมีเสียง stridor นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต Open Airway นะครับทำ Head Tilt Chin Lift นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอ
ค่ะ
suction ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอ suction นะคะ ยังมี secretion อยู่ค่ะ ตอนนี้ secretion เคลียร์แล้วค่ะ
ครับ ต่อไปประเมินตัว B นะครับเอ่อขอ monitor อาร์ อาร์ Ox Sat แล้วก็ End-tidal ซี โอ ทู นะครับ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ อาร์ อาร์ ห้า ครั้งต่อนาทีนะคะ ออกซิเจน sat ได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ room air ค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอ Bag Mask Ventilation ช่วยก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวใส่ tube นะครับ
ค่ะแบ็คแม็ก
ค่ะ เดี๋ยวขอ ventilation คนไข้ก่อนนะคะ ค่ะ ถ้า tube พร้อมมาได้เลยนะคะ
อยู่ค่ะ
ครับต่อไปขอประเมินตัว
ค่ะเดี๋ยวเตรียมใส่ tube
C ต่อนะครับ เอ่อ ขอ บี พี แล้วก็ Heart Rate นะครับ ประเมิน Cap Refill นะครับ Cap Refill หนึ่ง sec นะครับ
บี พี ร้อยกับหกสิบค่ะ เพาร้อยสิบสองครั้งค่ะ
ครับ เอ่อ เดี๋ยวขอเปิดเส้น ไอ วี ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปขอ Monitor อี เค จี ครับ
เปิด ไอ วี ค่ะ
เดี๋ยวฝากเช็คฟัง lung หน่อยนะคะ
ครับ เดี๋ยวเช็คตำแหน่ง tube นะครับ โอเคครับ เอ่อ tube ฟัง lung สองข้างเท่ากันดีนะครับ เอ่อ เอ่อ หลัง หลังจากใส่ tube ไป เอ่อ ออกซิเจน sat กับ end-tidal เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ออกซิเจน sat หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ End tidal ซี โอ ทู ได้ สี่สิบ ค่ะ
ครับ ต่อไปขอ เอ่อ อี เค จี สิบสอง lead ครับ
อี เค จี สิบสอง lead ค่ะ
ครับ เอ่อ อี เค จี มี tall peak T นะครับ แล้วก็ วาย คิว อาร์ เอส นะครับ สงสัย cause arrest เป็นจาก เอ่อ Hyper K นะครับ ขอ สิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมกลูโคเนต สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไบคาร์บ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ อาร์ ไอ สิบ ยู บวกกลูโคส เอ่อ ห้าสิบ มิลลิลิตร ไอ วี นะครับ
ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์แคลเซียมกลูโคเนต สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไบคาร์บ ห้าสิบ มิลลิลิตร อาร์ ไอ สิบ ยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลูโคส ห้าสิบ มิลลิลิตร หมดเวลา
ครับ ต่อไปขอประเมินตัว D นะครับ คนไข้ครับ คนไข้ คนไข้ไม่ตื่นนะครับ กระตุ้น pain นะครับ คนไข้ยังไม่ตื่นไม่รู้สึกตัวนะครับ เดี๋ยวเตรียมคนไข้ทำ ที ที เอ็ม ต่อนะครับ